สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ไอ้นี่คือน้ำจากเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมน้ำจากเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องไป
ในส่วนหนึ่งนะครับเพื่อก็จะมูฟสิ่งของมีค่าเคลื่อนไป
เตรียมไว้
ใช่ครับ
ก่อนหน้าเลยใช่ไหม
ครับ
แบบนี้ดี
เพราะว่าดูจากอุตุ
ก็อาจจะรายงานทางสายผู้ว่าหรืออะไรพวกเนี้ยผู้ว่าท่านก็สั่งการได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้ามี alert แบบเนี้ย
ว่าประกาศทางอำเภอแล้วเนี่ยมีโอกาสจริงๆมันล้นแล้วแหละมันล้นแต่ว่าบางส่วนแต่ว่ามันจะมา
อะไรเฮ็ดทั้งในบัดนี้บางที ได้บ่ ไปพักอยู่ไหนไปพักอยู่
เนี่ยแม่เราขึ้นรอแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ยกสูงรอเลยครับ
โอ้บ่อันนี้เฮ็ดเองวะเนี่ย
เฮ็ดเองลูกก็ได้อย่างเรา
โอ้
แม่แล้วแม่ครับ
อันนี้ไม่ต้องลูก
ไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะโอเคไปขึ้นไป
อีกไหมครับเดี๋ยวไหนก็มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสครับคุณแม่ ลงฟังไม้ให้หลบให้หลบ
ได้อยู่
ไม่ต้องลงน้ำข้างหลัง
มาช่วยยกขึ้นก่อน
ไม่ใช่จะมันท่วมแล้ว หลังนี้ก็ท่วมแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวขี่รถบนดูน้ำก่อน ยังข้ามได้อยู่เนาะ สวัสดีจ้า เอา นะ ผู้ใหญ่บ้านไปไหน สวัสดีจ้า ผู้ใหญ่บ้านประสบภัย โอเคครับ บ้านน้ำพองตำบลศรีฐาน น้ำท่วมเส้นทาง โอเค ลำห้วยเดื่อน้ำสาขาของ น้ำพองขณะนี้น้ำท่วม สะพาน คาดว่า 10 นาฬิกาวันนี้ไม่สามารถสัญจรได้
น้ำน่าจะไม่เกินเลย
นู่นนะครับถึงนู่น ถ้าเรายืนตรงนี้ก็ท่วมหัว
ครับผมกำลังจะพิจารณา
กลับบ้านอ๋อ
มาด้วยกันเลยครับ
มาขึ้นมาเลย เอาไป
อยู่กันกี่คนครับ
อยู่บริษัทอยู่พี่ก่อนทีนะผม ขึ้นไปยากกว่าผมนะ
คุณพี่ผมขออนุญาตนะครับ คุณพี่อย่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ครับคุณยา
หนูทำได้ทำได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเคมา
วันนี้ผมวันนี้ครับผมวันนี้ครับ
อยู่กี่คนครับพี่
อยู่แม่อยู่สี่คน
ครับวันนี้ผมมาเยี่ยม
เอาเพิ่นไม่นั่นบอกเพิ่นไม่ออกด้วยบอก
แสดงว่ามันเลี้ยวขวาวน
จ้าจ้าจ้า
พยายามมองกล้องหน่อยครับ1 2 3ครับ
ทุกปีเลยปีนี้มันมาไวมาก ปีนี้มันมาไวมากแต่ก่อนเดือนตุลา กัน
ผมพาช่วย
ข้าวมาส่ง แม่72แรง
ตรงไหนที่มีขัง
แต่แกไม่ไปไหนหรอกแกบอกว่า
ได้น้ำทหารแล้ว ได้น้ำทหารแล้ว
ข้าวเอาข้าวไปลูกแกว่ายังไม่กินข้าวเลยเอาข้าว
เดี๋ยว พรุ่งนี้ผู้ว่ามาอีกพี่
ยังไม่ได้มาพูด
เพิ่นบอกว่าไม่ท่วมได้ข้างในน่ะ
เข้ามาไม่ได้
อย่าบอดพ่นเดียว
สุวิมลใช่ไหม โอ้โห ต่อศักดิ์สุวิมล เหมือนต่อ